สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ วันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ ตรงกับวันออกหวยรัฐบาลไทยเลยนะคะ ในรอบนี้เป็นแนวทางของ สาม ตัว ที่เคยลงให้เมื่องวดทุกงวดเลยนะคะ ที่คำนวณได้ โดยจะเป็นการจับชุดของชุดเลขสูตร <coughs> ทั้งหมด สาม สูตรนะคะ อันนี้จะเป็นผลของงวดที่แล้ว คำนวณได้ เจ็ดสามหก มันออก มันไม่ใช่เป็นเสียดายเนาะตัวนี้ ผลเนี่ยมันดันไปเป็นมันออก หกเจ็ดสอง นะคะ มันดันไปเข้า สาม ตัว พันร้อยสิบ นะคะ มันไม่ใช่หก ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ร้อยสิบหน่วยนะ ก็เสียดายเนาะ คำนวณจับเราก็ไม่โดนสักที ไปเข้าอีกทีก็ไปเข้าบนหลักบน เอ้ยหลักล่างอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มาหลักหลักบน เสียดายถ้าเกิดเอาสองไว้ข้างหน้า มันก็จะเป็น สามหกเจ็ด ยังไงก็ได้ตัวกลับนะคะ มาดูชุดชุดจับ ชุดจับที่ให้เนี่ย จริงๆชุดนี้มันเป็นสามตัวท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขสองตัวที่คำนวณได้เนี่ย มันก็ต้องเน้นไปที่หลัก สองตัวบนนะคะ แต่มันดันสามหกตัวเนี้ย มันดันไปขึ้น ไปลงล่างนะคะ เพราะมันออก สามหกเจ็ดสอง ไปตัวตัวเนี้ยตัวตรงเลย สามหก เสียดายนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อเผื่อใช้เผื่อเนี่ย ก็ ก็จะได้ชุดนี้ไปนะคะ สามหก มากลับมาที่งวดนี้นะคะ มันไปตรงกับวันหวยไทยนะ ก็ชมหวยไทยแล้วก็อย่าลืมมาชมหวยลาวกันนะคะ ชุดนี้สถิติสามงวดเช่นเดิมนะคะ ใช้พันคูณสามบวกร้อยบวกสิบบวกแปด หมื่นคูณสามบวกสิบคูณสี่บวกเก้า หมื่นคูณร้อยบวก บวกบวกร้อยคูณสี่บวกหน่วยคูณสามบวกเก้านะคะ ก็แนวทางเนาะเอาไว้ดูสำหรับวันวันที่สิบหก ตัวแรกหลักพันคือเลขห้า ห้าคูณสามได้สิบห้านะคะ เริ่มเลย หลักร้อยคือเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขสองนะคะ เราก็บวกด้วยแปด รอบนี้ขอเป็นช้าๆนะคะ เกิดจากความไม่มั่นใจในการบวกเลขผิดในงวดที่แล้ว ห้าบวกกับเจ็ดเท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกกับแปดได้ สิบสอง ตัวที่สองหลักหมื่นคูณสาม หมื่นคือศูนย์ เป็นศูนย์นะคะ หลักสิบคือสอง คูณสี่ก็เป็นแปด บวกด้วยเก้า ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ด เป็นเลขเจ็ด ตัวที่สามหลักหมื่น คือศูนย์บวกหลักร้อยคูณสี่ หน่วยสิบร้อยนะคะ เจ็ด เจ็ดสี่ได้ยี่สิบแปด หลักหน่วยคือสี่คูณสามได้สิบสองนะคะบวกด้วยเก้า ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกเก้าได้สิบเก้า เป็นสองเจ็ดเก้านะคะก็ตรงตัวสำหรับวันที่ห้าผลออกสองเจ็ดเก้า งวดต่อไปนะคะ หลักพันคือห้าคูณสาม ได้สิบห้า หลักร้อย คือสอง หลักสิบคือเจ็ดบวกด้วยแปด สองอ่ะห้าบวกกับสองนะคะจะมีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกกับแปดได้เท่ากับสิบสอง เป็นเลขสองนะคะ สูตรที่สองเราก็ใช้หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งคูณสาม ได้สามหลักสิบคือเจ็ด เจ็ดคูณสี่ได้ยี่สิบแปด บวกด้วยเก้า สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบนะคะเอาลงท้ายด้วยเลขศูนย์เอาหลักหน่วยมาใช้ก็คือเลขศูนย์ ตัวที่สามหลักหมื่นคือหนึ่ง หลักร้อยคือสองคูณสี่ได้แปด หลักหน่วยคือเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วก็ตามด้วยเก้า หนึ่งบวกกับแปดมีค่าเท่ากับเก้า เก้าบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบหกนะคะหกบวกกับเก้าได้สิบห้า จะเป็นชุดสอง ศูนย์ ห้า ผลวันที่เก้ามีนา ศูนย์ ห้า สองนะคะรอบนี้มาแบบไม่ตรงสลับกันหัวท้าย งวดนี้นะคะหลักพันคือแปด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ หลักร้อยเป็นศูนย์ หลักสิบคือห้า บวกด้วยเลขแปด สี่บวกศูนย์เป็นสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ด ตัวที่สองหลักหมื่นคูณสาม หนึ่งคูณสาม เป็นเลขสาม หลักสิบคือห้าคูณสี่ได้ยี่สิบเอาศูนย์มาใช้แล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสองนะคะเอาสองมา ตัวที่สี่อ่ะตัวที่สามนะคะหลักหมื่น หลักหมื่นคือเลขหนึ่ง หลักร้อยคือเลขศูนย์คูณสี่เป็นศูนย์ หลักหน่วยคือสองคูณด้วยสามนะคะก็เป็นหก บวกด้วยเก้า หนึ่งบวกกับศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกกับเก้าได้สิบหก ชุดสามตัวก็คือเจ็ด สอง หก วันที่สิบสองมีนานะคะมันออกหก เจ็ด สอง อ่ะไม่ตรงนะคะรอบนี้ไม่ตรงตำแหน่ง มาดูงวดหน้านะคะวันที่สิบหก หลักพันคูณด้วยสาม สามคูณสามได้เก้า หลักร้อยคือเลขหกนะคะ หลักสิบคือเลขเจ็ด บวกด้วยแปด เก้าบวกกับหกเท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบสองนะคะสองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบ จะเป็นเลขศูนย์ ตัวที่สองหลักหมื่นคือเก้าคูณสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักสิบคือเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกด้วยเก้า เจ็ดบวกกับแปดได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกกับเก้าได้เท่ากับสิบสี่เอาสี่มา ตัวสุดท้ายหลักหมื่นคือเก้า หลักร้อยคือหก หก สี่ได้ยี่สิบสี่ หลักหน่วยคือสองคูณสามได้หก แล้วก็บวกด้วยเก้านะคะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม สามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปด ใช่ไหม เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะคะสามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดอ่ะก็จะเป็นชุดศูนย์ สี่ แปดชุดนี้เอาไปใช้ได้เลยจริงๆนะคะก็ประมาณว่าปักหลักไว้ให้เบื้องต้นแล้วนะคะเอาไปใช้ได้เดี๋ยวขอดู มันจะสามารถสลับอะไรได้อีก ถ้าใครที่ดูชุดสรุปมาแล้วนะคะจะเห็นว่าในรอบนี้เนี่ยดับ อะไรเนี่ยดับประจำหลักนะคะมัน <coughs> มันได้ตัวเลขเนี่ยเยอะ ศูนย์ สี่ แปดตัวนี้ตรงที่สุดนะคะแล้วก็สี่ แปด ศูนย์ตัวนี้ตรงแบบเบาๆนะคะใครที่จะกลับก็หนักเน้นหนักไปที่ตัวแรกนะคะตัวสองเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ มาดูชุดสองตัวที่จะจับให้ก็ได้ประมาณสามชุดเช่นเดิม ศูนย์ สี่นะคะศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แล้วก็ สี่ แปด อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับก็จะเป็นตัวเลข สี่ศูนย์ แปดศูนย์ นะคะ แล้วก็แปดสี่ เพราะว่าสอง สองตัวบนเนี่ย ศูนย์มาได้ทั้งบนทั้งสิบกับหน่วยนะคะสี่ก็มาได้ทั้งสิบกับหน่วยแปดก็มาได้ทั้งสิบกับหน่วยเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยสามารถไขว้สลับกันได้หมดเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้จริงๆเน้นที่บนนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ ชอบ ก็ขึ้น เอาไปขึ้นเป็นล่างนะคะเอาไปลงล่างก็ได้นะคะมันก็ได้ทั้งคู่เพราะว่าอย่างที่บอกรอบนี้ดับเนี่ยมันค่อนข้างแกว่งนะคะตัวเลขอาจจะคำนวณล่างอาจจะเป็นบนคำนวณบนอาจจะเป็นล่างก็ได้นะคะชุดนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนงวดที่แล้วเนาะที่ให้สามหกบนแต่มันไปออกล่างตัวนั้นนะคะเดี๋ยวก็จะเสียดายกันแล้วก็ชุดนี้เองเนี่ย หลายๆตัวไปตรงกับ ชุดสรุปรวมให้ด้วยนะคะก็เอาไปเป็นแนวทางได้ สำหรับชุดสามตัวชุดเดียวนะคะวันที่สิบหก มีนาคมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ